ผ่านวันเวลาหมื่นร้อยพัน อดีตรวมเป็นเรื่องราว ผ่านการเดินทางชีวิตคนกว่าจะวันนี้ ผ่านเวลา เป็นของเรา เก็บเรื่องราว และผู้คน เพราะมีเรา จึงมีเรา วันนี้ จากเรา สู่เรา
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันแก้วตาปริศวงศ์นะคะ และนี่คือรายการจากรากสู่เราค่ะ รายการที่จะนำคุณผู้ชมกลับไปเรียนรู้เรื่องราวในอดีตนะคะ เพื่อที่จะเข้าใจกับชีวิต วัฒนธรรมและสังคมในปัจจุบันค่ะ
وذريته وآل بيته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าพื้นที่ของกรุงเทพมหานครทั้งสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยามาจนถึงกรุงธนบุรี และกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ก็จะเป็นที่ตั้งของผู้คนชุมชนที่มีหลากหลายเชื้อชาติศาสนานะคะ ถ้าจะพูดถึงชุมชนมุสลิมเก่าแก่ที่ฝั่งธนบุรีในปัจจุบันนะคะ พบว่ามีการตั้งถิ่นฐานที่ถาวรชัดเจนที่ปากคลองบางกอกน้อยนะคะ นี่คือการหลอมรวมชุมชนเข้าเป็นหนึ่งเดียวค่ะ ท่ามกลางความหลากหลายทางวัฒนธรรมในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครค่ะ ในอดีตนะคะ คลองบางกอกน้อยและคลองบางกอกใหญ่ก็เป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เมื่อมีการขุดคลองลัดในสมัยสมเด็จพระชัยราชาธิราช แห่งกรุงศรีอยุธยานะคะ เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ บริเวณปากคลองบางกอกน้อยถึงปากคลองบางกอกใหญ่นะคะ คลองลัดก็กว้างขึ้นค่ะ กลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในปัจจุบันค่ะ
ตอนที่กรุงศรีอยุธยาแตกจากสงครามนะครับ ทุกคนก็อพยพไปที่ต่างๆ โดยเฉพาะมาทางเส้นทางแม่น้ำเจ้าพระยามายังศูนย์กลางตรงนี้ แล้วก็ทุกคนก็มารวมตัวกัน คนที่เป็นนับถือศาสนาพุทธก็อาจจะไปอยู่กับชุมชนที่เป็นพุทธ คนที่เป็นมุสลิมก็ไปรวมตัวกับชุมชนเดิมที่เป็นมุสลิมนะครับ แล้วก็ด้วยความที่คนจำนวนมากก็กระจาย กินพื้นที่ไปตามแม่น้ำลำคลองต่างๆ โดยมี center อยู่ตรงบริเวณปากคลองบางกอกใหญ่
บางกอกใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่มของผู้ที่เป็นขุนนางข้าราชการแล้วก็กลุ่มตระกูลเก่าที่เป็นขุนนางเก่าทั้งในสมัยกรุงศรีอยุธยาด้วยเนี่ยนะคะแล้วก็ในสมัยกรุงธนบุรีด้วยก็จะตั้งบ้านเรือนอยู่ในบริเวณ ปากคลองบางกอกใหญ่หรือที่เราเรียกว่าคลองบางหลวงเนี่ยอยู่ เป็นระยะยาวเลย ย่านเหล่านี้ก็จะเป็นขุนน้ำขุนนางเป็นพวกพระยาต่างๆนะคะแล้วก็เป็นกลุ่มของข้าราชการสำคัญสำคัญที่มีบทบาทในสมัยกรุงธนบุรี ชาวมุสลิมอีกกลุ่มหนึ่งจะอยู่บริเวณปากคลองบางกอกน้อยนะคะ ซึ่งกล่าวกันว่าเป็นกลุ่มมุสลิมชาวซุนนีเนี่ยนะคะมาจากกรุงศรีอยุธยานะคะแล้วก็บอกว่า อาจน่าจะมีเชื้อสายทางอาหรับหรือว่าชาวเปอร์เซียด้วยซ้ำไปนะคะแต่ว่าน่าจะเป็นกลุ่มชาวอาหรับเสียก็มากนะคะ
ก็มีบันทึกของทางชุมชนเนี่ยบอกว่าเป็นมุสลิมจากฮาดารอเมาต์คือทางใต้ของคาบสมุทรอาระเบีย ซึ่งเป็นคนที่มีความชำนาญในเรื่องการค้าขายนะครับ แล้วก็จากเปอร์เซียจากคอราซาน จริงๆอาจจะมีก่อนหน้านั้น แต่ว่าที่เริ่มในบันทึกของชุมชนเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ตอนที่เสียกรุงและอพยพมาตั้งถิ่นฐานบริเวณนั้นนะครับ
ว่ากันว่าในอดีตนะคะ ชุมชนก็จะอาศัยอยู่ที่บริเวณริมน้ำนะคะ ทั้งแนวริมแม่น้ำแล้วก็แนวลำคลองค่ะ ซึ่งชุมชนมุสลิมก็เช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่บริเวณบางกอกน้อยหรือว่าบางกอกใหญ่ และชุมชนส่วนใหญ่นะคะ ก็จะอาศัยอยู่ในเรือนแพค่ะ ชาวบ้านท้องถิ่นนะคะ ก็จะเรียกชุมชนมุสลิมชาวเรือนแพนี้ว่าแขกแพค่ะ
มีเอกสารเล่าถึงความคึกคักของปากคลองบางกอกน้อยเนี่ยเยอะมากนะคะ ซึ่งกล่าวถึงเรื่องของชาวแพ อาจจะไม่ได้เจาะจงว่าเป็นกลุ่มชาวมุสลิมอย่างเดียวนะเพราะว่าจะบอกว่ารวมๆมีทั้งแขกไทยจีนมอญอะไรก็มักจะพูดรวมๆกันแบบนี้แต่ว่าเรารู้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชาวแขกแพหรือว่าชาวมุสลิม
แล้วก่อนเราก็มาอยู่กันริมคลองบางกอกน้อยเนี่ยนะฮะก็อยู่เป็นแพแล้วก็ทำธุรกิจการค้าก็อยู่ในแพตลอด เราก็ใช้แม่น้ำเป็นหลัก เพราะฉะนั้นก็จะอยู่กันริมน้ำ
การอยู่อาศัยในแพเนี่ยมันดีอยู่อย่างที่ว่าน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยนะหรือว่าการเคลื่อนย้ายนะการขยับการอะไรต่ออะไรเนี่ยมันจะมีความอิสระกว่า กรณีของชาวจีนหรือว่าแบบพระราชวงศ์หลายหลายพระองค์เนี่ยก็เคยอยู่แพมาก่อนด้วย แล้วก็มีแพหลวงที่ไปอยู่หน้าพระบรมราชวังเนี่ยก็มีบันทึกอยู่เหมือนกัน
ในระยะแรกเนี่ยนะครับมุสลิมที่มาจากทางฮาดรอเมาแล้วก็ทางเปอร์เซียที่มีความชำนาญในเรื่องการค้าเนี่ยก็ค้าขายสินค้าทั่วๆไปนะครับจากในที่ผู้ใหญ่บอกเล่ามาเนี่ยมีตั้งแต่สินค้าในเรื่องของเครื่องเทศ ของใช้ต่างๆ
ไอ้คำว่าเครื่องเทศเครื่องไทยเนี่ยนะมันก็น่าสนใจตรงที่ว่าเครื่องเทศเนี่ยเรารู้ว่าชาวมุสลิมอย่างกรณีของกลุ่มที่ค้าเรือเครื่องเทศเนี่ยเป็นเรือค้าขายไปตามลำน้ำคล้ายๆเรือมอญนะคะเรือมอญเราก็จะรู้ว่าขายพวกภาชนะพวกโอ่งพวกหม้อใช่ไหม แต่ว่าทางกลุ่มเครื่องเทศเนี่ยก็จะเป็นพวกที่นำเข้ามาจากสินค้าต่างประเทศพวกจานชามแก้วต่างๆนะอย่างพวกข้าวของที่อยู่ตามบ้านเรือนสมัยเก่าๆ อาจจะเป็นพวกของใช้ของที่หาไม่ได้ในตลาดทั่วไป ไม่ใช่พวกพืชหรือว่าอะไรที่มาทำเป็นเครื่องเทศสำหรับรับประทานประกอบอาหารอะไรอย่างนั้นไม่ใช่เทศหมายถึงว่าเป็นชาวต่างชาตินะคะโดยเฉพาะชาวตะวันตก
แต่เดิมนะคะที่ตั้งของชุมชนมุสลิมบางกอกน้อยนะคะน่าจะอยู่ที่ฝั่งใต้ของคลองค่ะก่อนที่จะมีการก่อสร้างทางรถไฟและสถานีรถไฟในสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะและเมื่อมีการเวนคืนที่ดินนะคะในหลวงรัชกาลที่ 5 จึงได้พระราชทานที่ดินให้ย้ายมาฝั่งตรงกันข้ามค่ะซึ่งเป็นที่ตั้งของอู่ต่อเรือเก่าที่ทิ้งร้างไว้นะคะนั่นก็คือที่ตั้งของชุมชนมุสลิมบางกอกน้อยในปัจจุบันค่ะ
ชาวมุสลิมที่เป็นชาวมุสลิมบางกอกน้อยเนี่ยถ้าอยู่ในแพเนี่ยก็อยู่มาจนถึง รัชกาลที่ 4 ที่ 5 ก็ยังเห็นอยู่มีการกล่าวถึงอยู่ แต่ว่าในช่วงนั้นเองก็เริ่มที่จะมีเรื่องของกิจการการรถไฟเข้ามา ก็เริ่มมีการทำทางรถไฟไปทางเพชรบุรีนะคะก็เริ่มต้นที่สถานีบางกอกน้อย บริเวณที่เป็นชุมชนก็เลยถูกขอเวนคืนให้สร้างสถานีรถไฟบางกอกน้อยขึ้นมา รวมทั้งมัสยิดซึ่งเป็นหัวใจหลักของชุมชนชาวมุสลิมด้วยนะคะ รัชกาลที่ 5 ท่านก็ผาติกรรมตัวมัสยิดเนี่ยนะคะท่านก็ไปสร้างให้ใหม่อีกฝั่งหนึ่ง นะฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็แสดงว่าชาวแพเนี่ยก็ขึ้นบกมาสร้างมัสยิด ก่อนหน้านั้นแล้วก่อนหน้าในสมัยการที่ 5 แล้วนะคะ แล้วเมื่อเป็นสถานีรถไฟแล้วเนี่ยก็ ทางมัสยิดเนี่ยก็ได้รับการอุปถัมภ์โดย ใช้งบประมาณนะฮะจาก ทางราชสำนักนะคะในการที่แบบสร้างเป็นตัวอาคารมัสยิด รู้สึกว่าจะ3ชั้นนะคะมีภาพเก่าอยู่นะแล้วก็อาคารที่แบบสวยพอสมควรเลยนะคะ
เราก็ได้ไปค้นคว้าแล้วก็ดูจากคำแนะนำของผู้อาวุโสแล้วก็ได้สเก็ตภาพขึ้นมาและขึ้นรูปขึ้นมานะครับว่าในรูปแบบทางสถาปัตยกรรมเนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมไทย เป็นอาคารก่ออิฐสูง2ชั้น แล้วก็มีลักษณะหน้าต่างเนี่ยเหมือนกับเป็นซุ้มบันแถลงเนาะ ถ้าเกิดดูเผินๆเนี่ยอาจจะคล้ายๆกับซุ้มหน้าต่างโค้งของสถาปัตยกรรมอิสลาม แล้วก็หลังคาก็เป็นหลังคาจั่วมีปีกนก ในส่วนของมุกด้านหน้าที่เข้าจากทางคลองเนี่ยก็จะมีเหมือนกับเป็นเน้นในเรื่องของทางเข้าสูง3ชั้นแล้วก็มีหลังคาปั้นหยา4ด้านเป็นทรงพีระมิดมีทางเข้า2ด้าน ทางด้านทางคลองแล้วก็ทางด้านที่เป็นชุมชน ทีนี้ทางฝั่งตะวันตกเนี่ยซึ่งเป็นทิศกิบลัต ก็จะไม่มีประตู เพราะว่าเวลาละหมาดต้องหันไปทางนั้นก็จะพยายามปิดทึบเพื่อไม่ให้รบกวนต่อผู้ที่มาละหมาดแต่ว่าจะทำเป็นมุกยื่นออกไป ทางผนังด้านกิบลัตนะครับ เราก็พยายามรวบรวมจากคำแนะนำของผู้อาวุโสแล้วก็สเก็ตภาพนี้ขึ้นมาแล้วก็พอจะมองเห็นภาพว่า มัสยิดหลังใหม่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงพระราชทานที่ให้แล้วก็ทรงให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เป็นคนดูแลออกแบบก่อสร้างเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ ทีนี้เราก็ เอารูปนี้ไป เผยแพร่แล้วก็ไปค้นต่อเราก็ได้พบ ภาพถ่ายที่ ตรงกับคำบอกเล่า ของผู้ใหญ่ซึ่งเป็นภาพที่ถ่ายจากฝั่ง สถานีรถไฟ มายังฝั่งของชุมชนซึ่งเห็นมัสยิดเห็นโรงเรียนแล้วก็เห็นแพริมน้ำที่อยู่บริเวณริมคลองนะครับ
ที่ชุมชนมุสลิมบางกอกน้อยนะคะ ลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของอาหารค่ะ เป็นอาหารที่ทำทานกันในบ้านนะคะ เป็นสูตรเฉพาะครอบครัวค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นร้านอาหารที่โด่งดัง และจนกลายมาเป็นมรดกของชุมชนในปัจจุบันค่ะ
คืออาหารเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์มาตั้งแต่รุ่นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็สอนกันในชุมชนนี้ถึงได้เข้าครัวได้ทำอาหารได้ ดัดแปลงอาหารได้ แล้วก็สืบทอดมาตั้งแต่เครื่องที่ใช้ผสมเนี่ย ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของผู้ใหญ่แต่ก่อนเนี่ยมันก็จะจดจำจากผู้ใหญ่ต่อเนื่องกันมา
อาหารที่ขึ้นชื่อจะเป็นข้าวหมกบุรยานีนะฮะขนมปังยาสุม ตอนนี้ทุกบ้านก็ทำกันเป็นนะฮะใครก็มีลูกค้าของแต่บ้านไปใครสั่งก็ทำให้นะฮะ
แม่เปิดร้านอาหารที่นี่มากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ 2 ปีอะค่ะ
ค่ะทำไมถึงมาเปิดร้านตรงนี้
ก็เนื่องจากว่าลูกชายอยากสานของของแม่ที่ทำอยากให้คนนู้นคนนี้ได้กินอะไรอย่างเงี้ยฝีมือเรา
แสดงว่าที่บ้านนี่ทำกับข้าวกินกัน
อ๋อใช่ค่ะ
อยู่แล้วมีสูตรมีอะไรที่แบบ มันแบบกินกันมาแบบ
ใช่ถ่ายทอดกันมา
ค่ะอ่า
สมัยก่อนอย่างเช่นขนมปังยาสุมเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันเป็นขนมปังที่สมัยก่อนทำยากมาก
ค่ะ
ใช่ไหมคะกว่าจะได้ขนมปังมานวดมือ นวดมือแล้วก็ต้องเข้าเตาผิงแบบผิงถ่านข้างบน พวกใส่กับมะพร้าวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอทำเสร็จก็จะทำทีแบ่งปันกันทุกบ้านทุกบ้านเพราะผู้ใหญ่จะชอบมาก
ค่ะ
แล้วคนผู้ใหญ่นี่จะละเอียดคนโบราณเนี่ยนะฮะเครื่องแกงอะไรทั้งหมดเนี่ยจะไม่ไปซื้อเครื่องแบบว่าไปซื้อเครื่องสำเร็จมาทำไม่ใช่ อย่างเครื่องแกงมาถึงปุ๊บเนี่ยก่อนอื่นต้องล้างตากแดดถ้าไม่งั้นผู้ใหญ่ไม่ยอมทำล้างเอาดินเอาทรายเอากรวดเอาผงอะไรออกหมดตากแดดให้แห้งถึงจะเริ่มคั่วเริ่มผสม เริ่มบด ก็ให้เด็กก็บดกัน <laughs> เมื่อก่อนนี้บดมือนะฮะใช้มือบดเด็กก็บ่นกันเป็นแถวแหละว่า จนกระทั่งมาติดเครื่องเอาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มพัฒนาไปเรื่อย เพราะฉะนั้นเด็กคนที่จะซึมซับทางด้านอาหาร
อาหารมุสลิมที่นี่ต่างจากมุสลิมที่ชุมชนอื่นยังไงบ้างคะ
คืออย่างข้าวหมกสามสีแล้วก็ต่างกับของบางกอกน้อยก็ไม่เหมือนกับที่อื่น มันเป็นข้าวหมกที่มีทั้งเครื่องในตัวและมีรสชาติอยู่ในตัวแล้วก็เป็นสามสี
ค่ะในความเป็นสามสีนี้มันจะสีอะไรบ้างทำจากอะไร
สีพวกนี้เป็นสียาฝรั่งของทางอินเดีย สีอินเดียค่ะ
หญ้าฝรั่งค่ะ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่ชุมชนมุสลิมบางกอกน้อยมีชื่อมากนะคะก็คือเรื่องของที่นอน ซึ่งเป็นการยัดนุ่น นะประวัติศาสตร์ของ ทางบางกอกน้อยบอกว่า ไปเห็นมาจากสิงคโปร์แล้วก็นำมาทำมาเป็นโรงงานเลยแล้วก็แบบมีการตีนุ่นมีการเย็บอะไรเนี่ยนะคะแล้วก็นอนเป็นใช้เป็นที่นอน
ในบางกอกน้อยเนี่ยจะเป็นชุมชนที่ทำที่นอนในสมัยนั้นเนี่ย คนแถวนี้ก็จะมาทำบางคนก็เป็นช่างเย็บบางคนก็ช่างยัดนุ่น
ค่ะ
บางคนก็จะช่วย ขนนุ่น ตีนุ่นทำนุ่น ก็จะร่วมมือกันมาตลอดนะพึ่งพาพึ่งอาศัยกันมาในตลอดนะฮะ
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยนุ่นเนี่ยจะไม่ค่อยมีที่ในกรุงเทพสักเท่าไหร่ก็คือเขาจะส่งจากทางต่างจังหวัดมา ซึ่งมาปุ๊บมันก็เป็นลูกๆมาเขาเรียกเป็นลูกนุ่นมาถึงเขามาแกะเอามาปุ๊บก็จะมีปุยนุ่นแล้วก็ตัวเม็ดนุ่น เขาก็เอานุ่นเนี่ยมาตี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 แล้วก็ให้มันเป็นฟุ้งจำได้ว่าพอเปิดเข้าไปปุ๊บนุ่นมันจะฟูออกมาเยอะๆเลยนะครับ ที่นอนนุ่นเนี่ยทำอยู่ประมาณเรียกว่ากระโปรงนะครับก็คือ 3-4 เจ้าตรงนั้นที่ทำนุ่นที่อยู่แล้วก็ที่บ้านนี่คือเป็นทำอันนี้เป็นเหมือนกับเป็นอาชีพหลักตั้งแต่สมัยคุณยายแล้วก็คุณยายนี่ก็คือว่าทำจนเหมือนกับสามารถเลี้ยงลูก7 คนส่งเสียจนแบบจบปริญญากัน
คือในธุรกิจนั้นก็ไม่ใช่แค่คนกลุ่มมุสลิมอย่างเดียวที่ทำ
ไม่ใช่คนมุสลิมอย่างเดียวฮะจะอาศัยคนชาวบ้านแถวนี้ครับผม
ชาวบ้าน ที่อยู่ใกล้ๆใกล้เคียงเนี่ยมาทำงานที่นี่ด้วย
ที่เนี่ยฮะเป็นคน บางคนก็คอยเย็บที่นอนบางคนเย็บผ้าบางคนเย็บหมอน
ค่ะ
บางคนก็มาทำที่จะมีโรงนุ่นอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
โรงนุ่นจะสั่งนุ่นเข้ามาแล้วก็คนพวกนี้ก็คนที่มีแรงก็ไปช่วยว่ากันเป็นวันๆเป็นงานๆไปจะรับผิดชอบดูแลด้านนุ่น ซึ่งเอานุ่นมาตีอะไรเนี้ยเก็บเม็ดนุ่นอะไรต่างๆ
ด้านเอกลักษณ์ของที่นอนนุ่นเนี่ยอันแรกมันจะเป็นวัสดุจากธรรมชาติรักษาง่ายสัก 3-4 เดือนเนี่ยเราเอามาตบ ตบตบแล้วมาตากแดดมันก็ทำให้เหมือนกับว่าด้วยสุขภาพเลยที่มันดีขึ้นดีกว่าที่เป็นแบบที่เป็นวัสดุอย่างอื่นอะไรเงี้ย
นอกเหนือจากเรื่องอาหารและที่นอนที่เป็นจุดเด่นของชุมชนมุสลิมบางกอกน้อย ชุมชนแห่งนี้ยังให้ความสำคัญในเรื่องของการศึกษาที่นอกเหนือจากความรู้เกี่ยวกับศาสนา ถือเป็นการสร้างความรู้สร้างรากฐานและความมั่นคงของคนในชุมชน
ตอนแรกเนี่ยนะครับก็สอนหนังสือกันชั้นล่างของมัสยิดสอนทั้งในเรื่องของศาสนาอิสลามในเรื่องของวิชาสามัญแล้วก็เกี่ยวกับภาษาต่างประเทศด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่ครอบคลุมความต้องการการเรียนรู้ในยุคนั้นมากแล้วก็ถือว่าทันสมัยมากในยุคนั้น แล้วก็พอความต้องการก็มากขึ้นก็ไม่พอใช่ไหมก็ย้ายออกมาสร้างเป็นโรงเล็กๆอยู่ข้างนอก ก็ไม่พออีกจนกระทั่งทางผู้ใหญ่เนี่ยทำเรื่องฎีกาทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับขอพระราชทานที่หลวงซึ่งเป็นอู่ซุงที่ทิ้งร้างอยู่ข้างๆพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ท่านก็พระราชทานให้พระราชทานชื่อให้ว่าโรงเรียนราชการุณ
แล้วถ้ามองไปเนี่ยตอนนี้โรงเรียนข้างมัสยิดนี้ไม่มีแล้วเหมือนกัน
ไม่มีแล้วครับ สงครามโลกครั้งที่ 2 โดนระเบิดนะฮะ
ค่ะ
ในคืนวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2488 ฝ่ายสัมพันธมิตรได้นำเครื่องบินมาทิ้งระเบิดบริเวณสถานีรถไฟบางกอกน้อย ระเบิดส่วนหนึ่งนะคะได้มาตกบริเวณพื้นที่มัสยิด ส่งผลให้ตัวมัสยิด โรงเรียน และหมู่บ้านมุสลิมริมคลองเกิดความเสียหาย เหลือเพียงที่ฝังศพหรือกุโบ และถังน้ำของมัสยิดเท่านั้น หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ทางชุมชนได้ร่วมกันสร้างมัสยิดหลังใหม่ และทำการย้ายโรงเรียนราชการุณไปยังบริเวณบางยี่ขันที่ตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา และดำเนินกิจการมาถึงในปี 2521 ปัจจุบันพื้นที่โรงเรียนราชการุณได้กลายเป็นโรงแรมพระยาพาลาโซที่ยังคงเอกลักษณ์ของตัวอาคารและสถาปัตยกรรมดั้งเดิมเอาไว้
บรรพบุรุษสมัยก่อนก็ได้มีการแบบรวบรวมเงินแล้วก็ได้รับบริจาคมาบ้างนะฮะแล้วก็จะสร้างมัสยิดขึ้นมาใหม่นะครับผม
ค่ะ งั้นแสดงว่าอาคารหลังนี้ที่เราเห็นอยู่นี่ไม่ใช่อาคารดั้งเดิม
ไม่ใช่ครับ
เป็นหลังจากที่สร้างขึ้นมาแล้วตอนที่หลังโดนระเบิด
ใช่ครับใช่ครับ
พี่สุขุมคะแล้วตอนที่มันโดนระเบิดเนี่ยมันมีอะไรหลงเหลือบ้างในอาคารหลังนี้ จากอาคารหลังแรก
ก็มันก็มีแค่ป้ายครับแต่ว่าป้ายนี่เป็นการทำขึ้นมาใหม่แต่ว่าข้อความอะไรนี่เป็นของเก่าทั้งหมดครับ
ของเดิมแต่ว่าตัวรูปทรงคือตัววัตถุก็ไม่ใช่ทำมาใหม่
ครับผมเป็นการทำใหม่ฮะเป็นป้าย
ค่ะ แล้วเมื่อ มาอาคารหลังนี้เสร็จอะค่ะมันได้รับใช้ชุมชนที่นี่ยังไงบ้างมีกิจกรรมอะไรมั่งที่แบบผู้คนได้เข้ามาใช้ที่นี่
ก็คือว่ามัสยิดเนี่ยเราตามหลักแล้วเนี่ยเป็นที่ทำการละหมาดซึ่งเราจะใช้วันหนึ่ง5เวลาในการปฏิบัติละหมาดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การรับใช้ของส่วนร่วมของสมาชิกของเราเนี่ยก็จะมาละหมาดกันก็วันหนึ่งปกติก็ประมาณถ้าผู้ชายก็30กว่าคนในชุมชนเรานะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นวันศุกร์ก็จะมีเพิ่มขึ้นจากชุมชนสันติชนสงเคราะห์ซึ่งเขาจะไม่มีมัสยิดข้างใน
ค่ะ
แต่ว่าเขาจะเป็นสบุรุษของเราที่นี่ก็จะมารวมกันละหมาดที่นี่นะฮะก็ประมาณ เกือบ200คนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะเต็มไปหมดทุกวันศุกร์
เมื่อเวลาผ่านไปนะคะหลายพื้นที่หลายชุมชนก็มีความเคลื่อนไหวมีการเปลี่ยนแปลงค่ะชุมชนมุสลิมบางกอกน้อยเองก็เช่นกันนะคะเมื่อเวลาผ่านไปครอบครัวเองก็ขยายใหญ่ขึ้นค่ะในหนึ่งตระกูลนะคะก็อาจจะเพิ่มขึ้นเป็น 3-4 ครอบครัวค่ะผู้คนจึงต้องการพื้นที่ที่จะใช้ชีวิตของตัวเองนอกชุมชนแต่สำหรับคนที่นี่นะคะอะไรที่สามารถรวมตัวผู้คนที่กระจายตัวออกไปให้กลับมาสู่ความเป็นชุมชนได้อีกครั้ง
ชุมชนมุสลิมทุกแห่งมีการเคลื่อนไหวหมดนะฮะซึ่งการเคลื่อนไหวเนี้ยมันไม่เห็นพลวัตเราเนี่ยนึกไปเองเพราะเราเป็นคนนอกเรามองไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ที่จริงแล้วข้างในเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงก็คือมีการออกไปเช่าบ้านหรือว่าซื้อบ้านอยู่ในที่อื่นแน่นอนแหละเพราะว่า หลายๆแห่งเนี่ยมันก็จะเป็นชุมชนขยายเป็นครอบครัวขยายไปเนี่ยอาณาบริเวณบ้านตระกูลหนึ่งอาจจะ 3-4 บ้านแล้วมันก็แน่นใช่ไหมคะเราก็ต้องขยายอยู่ดีแหละแต่ว่าความเป็นรากเหง้านั่นคือเขาก็จะกลับมาที่เดิม
ด้วยความผูกพันในความเป็นอะไรกับอาวรณ์กับเชื้อสายกับพี่น้องที่ยังอยู่นี้นะฮะยังไงก็ต้องมาเยี่ยมเยียนกันแล้วก็ที่ก็รกรากเดิมนะฮะก็ยังมีความผูกพันกันก็ไม่ทิ้งวันอีดไม่วันตรุษทั้ง2วันเนี่ยนะฮะก็จะมากันที่มัสยิด
อย่างผมเนี่ยก็ออกมาจากตรงบางกอกน้อยแล้วแต่ว่ามันก็ยังแบบเหมือนกับจะมีการสื่อสารทางไลน์หรือว่าเวลามีงานแต่งงานก็ยังไปสามารถไปช่วยเหลือกันได้
แล้วพวกนี้เราก็ได้คือคนที่ออกไปข้างนอกเนี่ยช่วยเหลือค้ำจุนให้กับทางสุเหร่าทางชุมชนอยู่ด้วย นะอันนี้ก็คือ ต่อให้ไปอยู่ข้างนอกก็ยังต้องผูกพันอยู่กับชุมชน เพราะคนจะไม่มีคนสบุรุษคนไหน ที่ไปแล้วก็ไปเลยสะบัดเท้าออกไปแล้วก็ออกไปเลยส่วนใหญ่จะต้องกลับเข้ามาอยู่ มันก็เลย <laughs> เด็กรุ่นนี้ก็เลยต้องผูกพันทั้งด้านอาหารทั้งด้านวัฒนธรรมของคนโบราณ
อีกส่วนหนึ่งที่เห็นว่าความเป็นชุมชนของเขาเนี่ยมันจะไม่จางไปไหนมากเนี่ยก็คือการรวมตัวกันในการที่ฟื้นความรู้ ของตัวเองในเรื่องของรากฐานพื้นฐานของตัวเองรากเหง้าของตัวเองนะไม่ว่าจะวัฒนธรรมในเรื่องของอาหาร เรื่องของความเชื่อทางศาสนาต่างๆ หรือว่าพัฒนาการของการปรับเปลี่ยนพื้นที่ต่างๆนะในการใช้พื้นที่ต่างๆก็มีการบันทึก มีการศึกษามีการเขียนมีการสืบทอดนะโดยเฉพาะเรื่องของการที่ สร้างวัฒนธรรมเรื่องการท่องเที่ยวก็ได้นะคะเข้ามาส่วนหนึ่งก็ขายเรื่องวัฒนธรรมอาหารเข้าไป อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า กลุ่มชุมชนชาวมุสลิมเหล่านี้นะใช้ศาสนาเนี่ยนะศาสนาซึ่งอาจจะ ปรับไปตามยุคสมัยนะทำให้กลายเป็นอิสลามมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยนะคะ สามารถที่จะ รวมเอาผู้คนเนี่ยนะเข้ามาสู่ความเป็นชุมชนได้โดยกรอบหรือว่ากฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยในทางศาสนาเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้หลอมรวมผู้คนเนี่ยนะคะว่าเขาเป็นคนที่ไหนในขณะเดียวกันก็เชื่อมผู้คนในพื้นที่ต่างๆของกรุงเทพมหานครและรวมไปถึง พื้นที่ ที่เป็นชุมชนมุสลิมต่างๆทั่วประเทศและอาจจะทั่วโลกด้วยนะคะ
หากเวลา เป็นของเรา เก็บเรื่องราว และผู้คน เพราะมีเรา จึงมีเรา จะก้าวไป ด้วยผ่านเวลา เรื่องของเรา วันนี้ จากราก สู่ เรา